<laughs> ชัดแจ๋วชัดแจ๋ว ท่อพญานาค เอาท่อพญานาคเวทปองควันเตาถ่าน เฮ็ดจะได้สีงอให้บัดนี้ ปาดตามนี่ข้องนี่เนาะ มาลองเบิ่ง บ่มีแก๊สปาดใส่ตู้เชื่อมปาดเอาเลย สวิตช์ เปิดไฟสูงสุดเลย เปิดสุดเลย เชื่อมถุงมือ มาที่นี่ ครับมื้อนี้ เขาท่อพญานาคไว้ผมเฮ็ดให้คือว่าเขาสิเอาไปเฮ็ดไอ้ปล่องควันเตาถ่านนะครับ
ท่อห้าง
ท่อห้างแต่ว่า ผมบ่มีแก๊สบ่มีถังแก๊สบ่มีถังลมบ่มีหัวแก๊สเป่านะผมก็เลยต้องใส่ ตู้เชื่อมปาดเลยครับโดยเปิด ไฟ เปิดสูตรเลยนะครับ มาลุยกันเลย เอาพับลงมาเบิ่งมันทีนี่ กดพับลงมา โอ้ยบ่ได้มันต้องเอาลงอีกมันหนาโพดนี่ ต้องเอาให้มันมินคือผมว่าเนาะ
เห็นบ่เอาเหล็ก
เอามันหอดผีเลยไหมเนาะ จุกมันน้อยเดียว
อันนี้ งับเอาบ่ได้บ่เอาใหม่ไหม สอดมึงสอดทั้งมึงกูสอดทั้งนึง
บ่ผมเหยียบเจ้างับขึ้นเลยเอานี่เอา มันเด็กอ่อนๆนึงนี่เอา
เจ็บ
งับขึ้นมาเลย
โอ้ยนั่น
เอางับขึ้นมา
โอ้งับบ่ตรง
นั่นแหละ ปั๊บนั่นมันก็เป็นของงอขึ้นมาทันที คือบ่ค่อยงอปานใดล่ะหึ
โอ้ยทำนี่ละ
คำนี้เจ
เออเอาทำนี่โอกาสทำนี่ กูว่ามันงอแห้งกว่าเด้
อุ้ยบ่แห้งดอก
เนี่ยเอาตัวนี้ไปทุบเบิ่ง
บ่แห้งบ่แห้ง
งอแห้งกู
บ่แห้ง สิแห้งมันจะใส่ มันก็พอดีตัว โอ้ยบ่แห้งดอกมันก็ขึ้นทั้งฟ้าอลาดได้ตัวนั้น สมมติว่าตั้งขึ้นนะไปสูบลง งอว่าบ่แห้งดอกผมว่า สั้นที่ลีกันทั้งฟ้าวันนั้นน่ะ เฮ้ยพอดี
เนี่ยเหรอ
คันเจ้าสั้นขึ้นกว่านี้มันก็ เว้ยมันบ่ใช่ดอกเว้ยนี่ละขนาดนี้ละขนาดไอ้45องศานี่พอดีเลย นี่ละ ประมาณนี้แหละ มองหันกับซูบลงในท่อควัน
โอ้ยก็ดุยดุยดุยขึ้นไป
ครับ พี่น้องครับผมสี เทคนิคก็คือบ่ยากคืออย่างผมเคยได้เบิ่งแหละ เขาสิให้มันงอแห้งงอน้อยเขาก็ปาดมันแหว่งๆกันนะครับ ตอนแรกก็ที่เป็นสีเป็นบ่ นี่ครับ เขาใส่เทคนิคการปาดให้มันแหว่งลงสีก่อน โดยที่จงโซนฝั่งนี้ไว้นะครับ จงไว้บ่อยมันขาดนะจงไว้เพื่อเขาสิได้ภาพลงแบบที่เฮ็ดได้เบิ่งเมื่อกี้นะ การใหญ่มันงอแห้งเขาก็ปาดกว้างๆครับ ปาดกว้างๆพี่เลยมันก็สิงอแห้งการเขาอยากให้มันงอน้อยเขาก็ปาดเอาอันนี้ออกแบบนี้ออกน้อยๆครับ โอเค มาที่นี่ผมก็สิ พับลงมาครับพับลงมา สิเพราะว่าเจ้าของเขาต้องการงอระดับนี้นะ ผมพับลงมาครับ มาที่นี่ตัวที่ปาดทิ้งนั้นเขาก็ เอามาใส่ประโยชน์ได้อีกคือว่า เขาก็มาซุปตัวสีเลยครับนี่เพื่อว่ามันจะได้หนาแข็งแรงคืออีกนะครับ นู่นจังสีเลยนี่ มานี่ผมก็ทำการ ออกเชื่อมเฮ็ดฉีกไก่ปูไว้นี่พี่น้อง ย่างวันนี้ <laughs> ฉีกไก่ปูไว้ <laughs> ผมก็ไว้ลำเลียมาดอกครับออกเชื่อมก็เฮ็ดงูปลาเท่านั้นแหละครับ มาแล้วผมก็สิจัดการลุยมันเลยบัดทีนี้ ผมก็สิเชื่อม <coughs> นี่ครับผมก็สิ เชื่อมจากแนวน้ำริมบางทีครับ เอาจักเบอร์หากับพ่อเนาะ ประมาณนี้เนาะ ต้มก่อนไฟแห้งบ่ มาที่นี่ ยองมันเลย มาอยู่ มันขาดได้ต้น เท่าไหร่ มาใกล้จะเสร็จแล้ว เฮ็ดห้วย หมวยคนน้ำคนใหม่มันไหลออกมาหมู่นี่ โจกหูยาวๆ ลองมึง จ่อพอดูฮะ มันไหลมาด้านข้างมันที หอดพี่เลยป่ะ
ทำไมล่ะ
มันสิไหลมาพี่ป่ะ
จังหวะ ไหลสร้างมัน
เจ้าลอง จินตนาการเบิ่งสิ ไหลมูนว่ามันไหลมา มันสิเอ็นลงมาหาตัวนี้ป่ะ ถ้าท่านเอาหอดชื่อนี้ จะน้อยหนึ่งเอา ชื่อนี้เนาะนี่เนาะ ว้า งัดตีหูออกมา โอ้ยเหล็กงัดมันหน่อยโพด เอาเหล็กแสลงไหม ตีองกว้าง ตีพญาเลย หูจังเปลืองรถน้ำมันที่ไหลโจกโจกมาซื้อนี่แหละหามพ้นใหม่ โอ้มันงานบ่ออกเหล็กแข็งเติบหน่อยเนาะ บ่ได้เว้ย
บ่มัน
อะไรปุ้ย จะถ่ายหนังเหรอ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวลุงชายเอาไปถ่ายหนังสู้กับไดโนเสาร์ เดี๋ยวก่อนว่างๆก่อน นั่นแหละทุบลงไป <laughs> หูจึงปึงเลย
พอ
ไหนว่าสนั่น
ทำนี่ก็ไหลตัว
หูจึงปึงแล้วเนี่ยน้ำสูงคนใหม่ไหลมานี่ สวยงามตามท้องเรื่อง เฮ้เฮ้เฮ้ แล้วล่ะพี่น้องผมเป็นฉีกกระปูให้เขาเจ้าครับ ตอนแรกว่าเทศเกตปลาไหลล่ะพี่น้องมันบ่เป็นเกตปลาไหลให้แม่ ฝีมือเชื่อมก็ได้ทำนี่แหละครับ นี่คือที่เอาไปต่อกับไอ้ท่อเตาถ่านครับเพื่อจะเก็บน้ำส้มควันไม้ นี่มันที่ไหลออกซื้อนี่น้ำส้มควันไม้ เพิ่นตีหู้จึงเบื้องไว้นี่ครับนี่ พุ่นนะเห็นบ่ โอเคเรียบร้อย อะไรไอ้ปุ้ย <laughs> เรียบร้อยแล้ว ออกไอ้ ท่อไอ้เก็บน้ำส้มควันไม้เขาครับ เอาไอ้ท่อพญานาคม้วนเขาไปสูบน้ำไหม <laughs> มันนี่มันห่างเพิ่นเลยเอามาดัดแปลงเฮ็ดไอ้ ท่อเก็บน้ำส้มควันไม้ครับ กันได้ไอเดียดีอยู่ดอกว่าครับ แต่ว่ามันก็สิใช้ได้โดนไหมบ่นี่ครับเพราะว่าผมเฮ็ดออกให้เพิ่นเมื่อกี้นี่ มันบางแห้งครับมันก็ สีพูล่ะผมก็เฮ็ดเช็คไอ้โป้เพิ่นครับก้อนบักใหญ่เลย <laughs> ตอนแรกว่าเฮ็ดเกล็ดลิ้น <laughs> สิออกเชื่อมเป็นเกล็ดเอียนจังหน่อยแหม <laughs> มันเป็นฉีกไอ้โป้ไหมครับ นี่ครับก็ นะครับพี่น้องก็ผู้ใดมีท่อพญานาคข้างๆเอามาประยุกต์เฮ็ดแบบผมได้เด้อครับ เฮ็ดแบบที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ย ตัดเป็นปากฉลามก็ ตอนแรกมันตรงๆเนาะเขาตัดเป็นปากฉลามข้างๆพวกนี้ครับ ดึงมาแล้วก็งับลงเลยครับงับปั๊บก็เป็นงอได้เลยสบายเลยครับ ก็มีประโยชน์ก็ถือว่า ไอเดียเจ๋งของเพิ่นอยู่ครับผม นะครับคลิปนี้เท่านี้เนาะพี่น้องนะผมที่ ขอตัวไป ทำเวลาก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกและ ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เก็บของ